สวัสดี สวัสดี
วันนี้วันพระธรรมสวัสดีค่ะ เมื่อเด็กผู้หญิงได้มีโอกาสที่จะบวชเรียน เราเห็นว่าเธอเป็นดอกไม้ที่หอมทวนลมจริงๆค่ะ โอกาสของผู้หญิงที่จะทำงานเชิงรุก คือให้ปัญญาแล้วรู้ว่าผู้หญิงไม่ควรจะตกเป็นเหยื่อ มาช่วยกันปลุกหัวใจผู้หญิง หัวใจแม่ให้เป็นหัวใจโพธิสัตว์เถอะค่ะ และเราจะเห็นว่าการเป็นมนุษย์นั้นต้องอาศัยการเจริญสติอยู่ในทุกลมหายใจค่ะ เมื่อมีลมหายใจแห่งสติ มีปัญญาในการระลึกรู้เท่าทันปัจจุบันขณะ เราก็จะอยู่กับโลกอย่างที่โลกเป็น แต่ใจของเราจะไม่เป็นทุกข์ เราเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิตของพ่อแม่เราได้ค่ะ วันนี้วันพระ ธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดี ด้วยธรรมะสวัสดีสวัส